ครับพี่ขวัญครับ อ่าขั้นตอนนี้คือเป็นการเก็บไข่สั่งส่งลูกค้า
ค่ะ
เริ่มอ่าเฮาสิเก็บเก็บไข่นี่เฮาต้องเฮ็ดจังไดเนี่ยครับ
ค่ะเฮาได้ไข่มาเฮาจะมาเด็ดฟองน้ำออกก่อนค่ะ แบบนี้ค่ะ ไข่เขาจะมีฟองน้ำเนาะ
อ๋อเด็ดหม่องฟองน้ำปลายๆมันบ่ครับ
แม่นค่ะนี่ให้มันเหลือแต่ไข่เลยค่ะ
ครับ
ลูกค้าจะได้แต่ไข่ล้วนๆไปนะคะแบบนี้เขาจะเด็ดออก
อ๋อ
ค่ะ
เด็ดออกเลยแล้วเฮาจังมาสั่งกิโล
แม่นค่ะ พอเด็ดออกเบิดแล้วเนาะ
อ่าครับ
จ้ะเด็ดออกเบิดแล้วเฮาก็ จะเอาขึ้นชั่งโลค่ะอันนี้เป็นตาชั่งดิจิตอลเนาะมาตรฐานจ้ะ
ครับ
มีแต่เลยให้ค่ะ
อืม
เลยให้ลูกค้าอยู่แล้วค่ะ
อันนี้เท่าไรครับนี่
อันนี้ขีดกว่าๆจ้ะ
ขีดครึ่งเนาะ
หนึ่งจุดสองห้าค่ะขีด
ครับ
ขีดกับอีกยี่สิบห้ากรัมจ้ะ
ครับผม
ค่ะ
อันนี้คือเป็นตาสั่ง
ค่ะเฮาก็จะ
พ่อพ่อเฮาสั่งเรียบร้อยแล้ว
ค่ะสั่งเรียบร้อยเฮาก็จะแพ็คส่งจ้ะบัดนี้
ครับ อันนี้เป็นกล้วยบักพร้าว
คุยบักพร้าวค่ะ
อ๋อหาซื้อได้ทั่วไป
ค่ะตามร้านขายต้นไม้
กระสอบเท่าไหร่ครับนี่
ทั่วไป กระสอบละร้อยกว่าบาทค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็คุยบักพร้าว
อันนี้คือถ้าเฮาจะขนส่งเฮาจะใส่ขุยบักพร้าวห้องล่างก่อนเพื่อเพื่อลดน้ำหนักไหมค่ะเวลาการขนส่งก็จะ
ครับ
น้ำหนักเขาจะหลาย
อืม
ค่าขนส่งเฮาก็หลายเนาะแต่คุณภาพก็คือเก่าจ้ะ
ครับ
เฮาใส่ขุยบักพร้าวห้องล่าง
ครับ
แล้วก็ ใส่ทรายตรงกลางจ้ะ
อ๋อเอาไส้ลงเลย
แบบนี้ แม่น ทรายอยู่กลาง
ครับ
ก็อัดทรายให้แน่นจ้ะ
ครับเอามือกดกดลงเลย
นี่จะ ใส่ให้แน่น
กดให้มันแน่นเล่นมาครับ
แม่นค่ะ
อืม อันนี้เป็นขั้นตอนการแพ็ค
แพ็คไข่จ้ะส่งลูกค้า
ครับ
อันนี้ส่งทางไกลเนาะจะแพ็คแบบนี้
ครับ
จ้ะและอีกสั้นนี้ค่ะก็จะเอาไข่เลี้ยงจ้ะ
อืม
จ้ะ
เอาเลี่ยงเลย
ไข่เลี้ยง
ครับ
เลี้ยงพยายามบ่ให้เขาซ้อนกันค่ะ
ครับ
ย้ายย้ายย้ายให้ทั่ว อันนี้เต็มขีดเลยขีดแน่นอนจะได้หลาย
ครับ โอ้เต็มพอดี
จ้ะเต็มเลย
ครับ อันนี้เรียงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แบบนี้ จ้ะเราก็จะเอาขุยบักพร้าว
คุณมะพร้าว
ทับบนอีกค่ะ
ทับบนอีก
จ้ะ
โอ้ อืม
เพื่อรักษาความชุ่มชื้นของเขา
ครับ
แล้วก็ไอเลือกกล้องกับพยายามเลือกกล้องที่ฝาฝาบ่บ่ปูมขึ้นบนไหมค่ะบ่โกงขึ้นบน
ครับ อืม
เวลาเขาอันนี้มันจะแจ๊
กล้องนี่จักบาทครับกล้องนี่
ยี่สิบห้าบาทจ้ะ
กล้องละยิบห้าบาท
จ้ะ
หาซื้อได้ตามทุกอย่างยี่สิบ
ตามร้านแมนจ้ะทั่วไป
อ๋อ
แต่พยายามเอาฝาเขาให้มันเรียบเวลาเขาปิดฝาอันนี้มันจะบ่เคลื่อนไหวเนาะนี่มันจะแจบจังสีไหมค่ะ
ครับ อ๋อ แบบที่นี่เขากะ
อันนี้ก็เฮาก็หดน้ำค่ะ
หดน้ำให้มันชุ่ม
แมน หดน้ำก่อนส่ง
ครับ
หดให้ซุ่มได้เลยค่ะเทื่อแรก
ครับเฮาไปหยังเฮาก็จังหดน้ำครับเฮาบ่หดได้บ่
บ่ได้ค่ะ
ครับ
ถ้าไข่เขาจะบ่ฟักถ้าเฮาบ่หดน่ะ
อ๋อไข่เขาสิแห้ง
แม่นเขาจะฟอค่ะ
เฮาต้องให้ไข่เขามันมีความชื้น
แม่นค่ะถ้าบ่มีความชื้นจะบ่ฟักเลยจ้ะ
อ๋อ
แล้วก็สูตรของพี่นี่คือห้ามนำไข่ไปตากแดดเด้อเพราะว่าไข่เขาจะฟอ
หมายถึงว่าเก็บไข่มาแล้ว
ค่ะ
ห้ามเอาไปตากแดด
แม่นแม่นลางคนได้ถาดไข่ไปแบบนี้เอาไปวางตากแดดไข่ฟอจ้ะ
ครับ ครับ
เคยลองเบิ่งล่ะค่ะ
พอไปถึงแล้วก็คือตามขั้นตอนเลยเอาไปอบก่อน
แม่น เอาไปอบก่อนค่ะ
ครับผมแล้วก็ปิดฝา
แล้วก็ปิดฝาแล้วเราก็
อันนี้คือ
จะซีลใส่กล่องอย่างดีค่ะเวลาส่งค่ะ
ครับ อ๋อแล้วก็ซีล
นี่ค่ะ ค่ะซีลมีกันกระแทกมีหยังใส่กล่องอย่างดีค่ะส่งลูกค้าจ้ะ
ครับ